ใบมะกรูดเป็นสมุนไพรที่มีหลากหลายสรรพคุณคู่ครัวไทย มีถิ่นกำเนิดที่ประเทศลาว อินโดนีเซีย มาเลเซีย และไทย เป็นพืชตระกูลส้ม นิยมนำใบและผิวมะกรูดมาใช้ประกอบอาหาร ใบช่วยแก้ไอ แก้อาการอาเจียนเป็นเลือด แก้อาการช้ำใน ใบมะกรูดยังอุดมไปด้วยเบต้าแคโรทีน และช่วยต่อต้านมะเร็งได้ ผลช่วยอาการไอ ช่วยฟอกโลหิต ช่วยอาการปวดท้อง ช่วยอาการขับระดู แล้วก็ขับลมด้วยนะคะ ส่วนราก รากของมะกรูดมีรสจืดเย็น แก้อาการจุกเสียด แก้พิษฝีภายใน ช่วยขับเสมหะ ผิวของมะกรูดจะแก้อาการนอนไม่หลับ โดยนำผิวมะกรูดบดรวมกับรากชะเอม ไพล เชียงพร้า ขมิ้นอ้อย แล้วนำมาต้มน้ำดื่ม และยังช่วยขับสารพิษที่อยู่ในร่างกายให้ออกมาทางผิวหนัง โดยนำผิวมะกรูดมาใช้เป็นส่วนประกอบในการอบซาวน่าสมุนไพรนะคะ มะกรูดเป็นสมุนไพรที่นิยมใช้กันมาตั้งแต่ในสมัยโบราณ ไม่ว่าจะนำมาใช้ในการทำอาหาร ช่วยบำรุงร่างกาย เสริมความงาม หรือนำมาปลูกเพื่อเป็นสิริมงคล นอกจากนี้มะกรูดยังมีประโยชน์และสรรพคุณดีๆ อย่างที่ได้กล่าวมาด้วยนะคะเพื่อนๆ ใบมะกรูดนี่ก็เอามาทำอาหารในครัวเรือนของเรานะคะ ต้มยำอะไรอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ มันก็ทำให้มีรสชาติดีขึ้นแล้วก็หอมนะคะ มันก็ตัดคาวได้ด้วยนะคะ อย่างบ้านเรานี่ก็คือนิยมกันมากเลยนะ ประเทศไทยนะคะ สวัสดีค่ะ